สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com เนาะวันนี้เรามาติดรถ Zoomer X เนาะวันนี้วันที่ 23 เมษายน 2556 เนาะ Zoomer X ไมล์รถอยู่ที่ 3,214 กิโลเนาะตามที่โจรขโมยกันนะครับเขาใช้เหล็กแหลมๆนะครับ แทงรูกุญแจ บิดรูกุญแจเลยพังเนาะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์การขโมยดูการขโมยผมกดล็อก2 ครั้งนะครับ เฮ้ยถ้าใครโดนรถเรานะครับ รถจะไม่ร้องนะครับ จะไม่รบกวนชาวบ้านเลยการขโมยทั่วไปโดนรถก็จะร้องแล้ว ผมจะไม่ร้อง จะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับ แทงรูกุญแจรถเราไป ผมจะแทงพร้อมซ้ายให้ดูนะครับ สมมุตินี่กุญแจผีนะครับ แทงเข้าไป แทงปุ๊บบิด จะอยู่ต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นเนาะแต่การขโมยเราพิเศษชาวบ้านคือ กันน้ำนะครับขี่รถตากฝนได้เลยเนาะ การขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าก็พังเนาะเดี๋ยวเราจะมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูกด2 ครั้งครับ1 2รถติดเลย ก็ วันนี้มาติดหน้าร้านนะครับ ก็ใครอยากติดก็ search ใน Facebook นะครับ พิมพ์คำว่าร้านกันขโมยรถเนาะ ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถมีโจรขโมยรถเราไปนะครับ แทงรูกุญแจรถไปปุ๊บสตาร์ทรถไป เราเห็นพอดีระยะ100 เมตรเฮ้ยมันขโมยรถเราไปให้เรากดปุ่มปลดล็อกนะครับรถจะดับเลย โอเคขโมยติดไปอีกคันเนาะวันนี้วันที่ 23 เมษายน 2556ก็ ติดไปอีกคันเนาะเว็บ Zoomer X เนาะโอเคขอบคุณครับ